ตามองเห็นไหม
มองไม่เห็น
ฮะ
มองไม่เห็น
ตาก็ไม่เห็นเหรอ
ตามองไม่เห็น
อ๋อขออนุญาตเข้าไปได้ไหม
ไม่ทำอะไร
เป็นพระเป็นพระ แล้วโยมอยู่กี่คน
อยู่กัน3 คน
3 คนนะ เดี๋ยวเอา ข้าวมาให้กินนะ ขาเป็นไรเนี่ย
โดนรถชน2 ปี
โดนรถชนมา2 ปี เดี๋ยวขออนุญาตนั่งหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะอันนี้รีโมทโยมอยู่นี่นะนี่มาไว้ตรงนี้แทนนะไว้ที่เตียงแทน เดี๋ยวค่อยวางที่เดิม โอ้
รถชนอยู่ข้างหมู่บ้านพี่กาย
รถชนเหรอ
ครับ ขับรถพ่วงไปจอดจะไปเก็บผักบุ้งจอดหลบเขาแล้วอยู่ติดถนนแล้วก็ข้ามถนนชนเลย
โยมขับรถพ่วงอยู่แล้วตอนนั้น
เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ก็ไปไหนก็ต้องใช้รถ ค่อยๆไป
โดนเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วสอง
2 ปีแล้ว
แล้วอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
70 กว่าครับ
อ๋อ70แล้วโยม อยู่ ปิดก่อนได้ไหมไรไอ้ พัดลมปิดก่อนได้ แล้วโยมอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับลูกกับเพื่อนบ้าน2 คน
อ๋ออยู่กับ
และลูกเขยคนหนึ่ง
แม่บ้าน
ครับ
และกับ ลูกเขย
ครับ
4 คนเหรอเนี่ย
ตี
บ้านหลังนี้เหรอ
ไม่ใช่หลังไหนอยู่ไหน
อ๋อ
นี่ปลูกมา เข้าห้องน้ำมาอยู่นี่สบายหน่อย
อ๋อเลยโยมแยกออกมา
ครับ
แล้วการ ครองชีพยัง พออยู่ได้ไหมมีใครคอยดูแลเรื่องเงินทองการใช้จ่าย
มันก็ขาดขาดเหลือเหลือมันลูกก็ไปงานก็ไม่มีทำกันเลยเนี่ย
งานไม่มีทำเหรอ
ครับ
เพราะอะไรเหรอ
ก็งานก็ทำอยู่บางทีมี20 วัน
อืม
อยู่เป็นเดือน2 เดือน
อืม แล้วตอนเป็นหนุ่มเคยได้บวชเรียนไหม
ไม่ได้บวชครับ
เออ
เพราะไม่รู้หนังสือด้วยทำแต่หินมาก่อนที่
ทำอะไรนะ
ทำหินขายไปมาตีหินกันนู่นพนท้องนู่น
ตีหินเหรอ
ครับ เมื่อก่อนต้องใช้ระเบิดกันเองนะ
ไม่
แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่นี่
ก็ไม่ได้เรียนหนังสือเลย
เปล่าครับ
และตาตัวนี้มองเห็นไหม
มองเห็นข้างลางๆครับ
อ๋อลางๆข้างหนึ่ง แล้วตาเป็นอะไรนะ
เป็นต้อตั้งแต่เด็กตั้งเล็กใหม่ๆพอคลอดแล้วแม่เขาบอกงั้น ทางแม่เมื่อก่อนนี้
ไม่ได้คิดอะไรอีกไหม
ไม่ได้คิดอะไรแล้ว
ฮะ คิดมาหมดหรือยัง <laughs> ชีวิตนี้
คิดหมดแล้ว มันยังไงได้มันถึงที่สุดชีวิตแล้ว
อ๋อ ไปทางอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ ก็อยู่ๆเฉยๆก็รถก็วิ่งมาชนนะผมก็มามันก็นึกว่าข้าวเคาะแล้ว
อืม รถเครื่องเหรอหรือรถอะไร
รถเก๋งชนรถพ่
โอ
วงข้างผมแต่รถผมเป็นรถเดี่ยวก็ตายแล้วเหยียบเละเลย
้ อืม
ชนขาดคาที่แล้ว
เขามาเร็วเลยเนาะ
โอ้ มาอย่างแรงเลยมาได้ยินเสียงเข้ามาอย่าง โค้งนู้นปอดปอดปอดผมก็จอดรถติดริมทางนู้นแล้ว หลบไม่ได้แล้วพอมาถึงเรามันไม่นั่นมันไม่วิ่งเลย ข้ามเลนไปชนผมเลย
อืมหักไม่พ้นเนาะ ซัดโค้งมาเหรอ
ไม่โค้งหรอกกระถนนกงๆเนี่ยมันหัก ข้ามไปชนผม
อ้าวหักไปได้ไง
ไม่รู้มัน เพราะว่า ฟังเขาเล่าว่ามันโทรเมียอยู่เขาดินนี่มันโทรไป ไอ้นี่มันเป็นอยู่กรมโลงนู่น ทั้งคืนน้องใสมันจะเบลอหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ว่า
อ๋อ กลัวหลับในเหรอ
ชนขาดคาที่มันยังวิ่งหนีแล้วอีกรถยางแตกมันยังวิ่งหนีไปไกลงั้น แท้คนหมู่บ้านเดียวกัน
อืม
ไม่คิดว่าจะช่วยเรา
แล้วจบยังไงตกลง
ให้ผมกี่หมื่น80,000มั้ง ทำไงได้ก็ไม่มีไปไปมาไม่มีอ่ะ
แล้วการรักษาตัวเราก็
พรบรถมัน
อ๋อ
ไม่คุ้มก็เราทำไงไม่คุ้มก็ต้องเอา
ชีวิตเราก็เลยเปลี่ยนไปจากนั้นเลย
เปลี่ยนเลย
จากวันนั้นก็คือเพื่ออีกชีวิตหนึ่งใช่ไหม
ครับ
จากที่เคย จะไปไหนมาไหนตามที่เราต้องการเนาะ
ไปไหนไม่ได้คล่องอย่างเมื่อก่อนแล้วไปไม่ได้แล้ว
แถมตาอีกตอนนี้ และได้เคยบริกรรมภาวนาอะไรบ้างไหมชีวิต ไหนๆก็ไหนๆแล้วถึงทางตันแล้วเพื่อหาทางใหม่ดีไหม อย่างน้อยก็ใช้ใจเราพอที่จะ มีที่พึ่ง
ก็นั่งคิดอยู่นะมันยังไงมัน ไปไหนไม่ได้ก็สิ้นสุดแค่นี้เนี่ย
เอางี้ไหมเราฝึกบริกรรมกันดีกว่าอยู่ว่างๆเนี้ยหัดพุทโธ พุทโธระลึกถึงพระพุทธเจ้าดูดีไหม พอจะได้มีอานิสงส์บ้าง
ก็นอนผมก็นั่นเนี่ยโทรผมก็ <laughs> ก่อนจะนอนก็ท่องไปจะนอนไปเรื่อยหลับไปเรื่อยเฉย
ต้องกำหนดจิตตั้งสติด้วยเพราะว่าไม่งั้นเหมือนโทรแล้วโทรไม่ติดไง
ใช่
มันต้องโทรให้ติดด้วยต้องมีใจน้อมสู่คุณแห่งพระรัตนตรัย เวลาจะทำก็ เราก็ต้องตั้งเจตนา เวลาจริงเขาก็ขึ้นครูก่อนตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พอเสร็จแล้วก็ขอพุทธังสรณังคัจฉามิขอพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นแล้วค่อยกำหนด หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทเข้าโธออก แต่ถ้าเราอยู่กลางวันธรรมดาเราก็บริกรรมไปพุท โธ อย่าให้จิตไปอยู่กับสิ่งอื่นเยอะเดี๋ยวจะเศร้าหมองพอคิดมากแล้วมันกุ้ม คิดมากแล้วมันฟุ้งซ่านคิดมากแล้วมันทุกข์ถูกไหม
บาง ครั้งมันก็เป็นอย่างนั้น
ต้องพยายามมองวาง แต่อย่างที่โยมบอกแล้วมันเป็นทางสุดท้ายแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว ก็อยู่ตามสภาพที่เป็นนะตาไม่ค่อยเห็นขาก็ไปไหนก็ลำบากก็ต้อง อาศัย ก็ต้องมีต้นทุนไปบ้างตั้งเดี๋ยวไม่มีต้นทุนนะหมดนะนี่ใช้กรรมไปแล้ว ทีนี้ก็ต้องสร้าง ต้นทุนใหม่ หัดพุทโธไว้ เดี๋ยวเอาข้าวมาสัก6 ลูกนะเอาไข่อะไรมาเอาวางไว้เดี๋ยวกับข้าวเอาวางไว้จุดไหน เดี๋ยวจะให้วางไว้ ตรงไหนดีเตียงที่ไหนดี
ข้าวอะไรข้าว
ข้าวหอมมะลิกับข้าว
หนอ
เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยว
เนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ตรง
ฮะ
เนี่ยตรงกระติกน้ำเนี่ยก็ได้ครับ
วางพื้นเหรอ
ครับ
เอามีไข่ได้เอาวางไป
มาจากวัดไหน
วัดพุทธแสงธรรมพระพุทธแสงธรรมสระบุรี นี่6 ลูก ข้าวหอม อย่างดีเลย เอานี่กับข้าวดูดิ มีนมมีโอวัลตินนี่เอาไว้กินอย่างนี้ เล็กแต่ซอยเอาไว้กินได้เลยนะ
ครับ
อันนี้มีกุนเชียงมีขนมมีไข่มีมาม่าเราทับไปเลย ไข่มาม่ามีผ้าห่ม หมอนในผ้าห่มหมอน เอาไว้หนุน
ไว้รุ่นเลยก็ได้
หนุนเอียงไปนี่ เอาไป
เคย ใช้
ต้องใช้ไหมหรือไม่ใช้ไม้เท้า
ไม่แล้วครับ
ไม่ได้ใช้นะ
ครับก็คอยยุงตัวมาก่อนก็ใช้
ไม่ได้ใช้
เล่นเอาไม้
แล้วมีไหมบ้านนี้มีใครต้องใช้ไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะงั้นก็เก็บนะ
ครับ
อาจจะไม่ได้ใช้เอากางเกงมา มียาหอม นะ
เก่ง
เอาไป กางเกง มียาหอมไว้กิน น้ำตาล ขนมไปกินนะเดี๋ยวตั้งไว้นานเดี๋ยวมดขึ้นนะ
ขนม
ไว้หลังตู้เย็น
เอาไว้หลังตู้เย็นไว้หลังตู้เย็น ขนมหลังตู้เย็น ขนม โอวัลตินนี่เอาไว้ชงกินได้เลยนะ
ครับ
มีกุนเชียงเป็นกับข้าว
อันนี้แฟบซักผ้านะครับ
ต้องให้รู้นะนี่แฟบนะอย่าไปกินนะเดี๋ยวแฟบ
แฟบอันนี้แฟบ
เอาเงินให้ใช้สัก 3,000 ไป อย่าลืมพุทโธนะ
ครับ
จะได้มีสมบัติติดตัวไปแต่มาให้ได้แค่ภายนอกนะแต่โยมต้องทำหัวใจให้เป็นทองคำตัวเอง
นี่ครับ
ครับ
นะพุทโธ
กราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะ
ไปพุทโธไป ไปนะรีโมทกับมือถือโยมเอาไว้ที่เดิม
ครับครับ
เมื่อกี้มาจากตรงนี้เอาไว้ที่เดิมไปแล้วนะ
ครับ
ดูไปปิดทางเดินมองไม่เห็น พุทโธ พุทโธเป็นของเรานะ สมบัติข้างนอก ก็เป็นของที่เราใช้ท่านเอง ไม่ใช่เป็นของเราแท้ เป็นโดยชั่วขณะนี้ เหมือนโยมอาบน้ำผ่านกาย โยมจะว่าเป็นของเราหรือไม่ ก็โยมคิดเอา เราได้แค่สัมผัสได้รับรู้ และน้ำนั้นก็ผ่านกายแต่เราได้แล้วได้ซึมซับได้รับรู้ ดูแล้ว ยังไกลพอสมควรโยมเอ้ย หัวใจถ้าไม่ ซึมซับในสัจธรรมคำสอนไม่ น้อม จิตมาสู่บุญกุศลแล้ว อยู่ๆจะให้เกิดมรรคผลขึ้นเองนะ ฐานะนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ จะต้อง คอยเจริญสติอบรมจิต และหัด ฝึก กำหนด คำว่าการระลึกรู้สภาพธรรม จนกว่าใจเรา ยอมรับ ความจริง ที่มีอยู่ในโลก โดยความไม่เที่ยงทั้งหมดโดยความเข้าไปรู้แล้วว่าที่แท้ สรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ใครอยู่นะ ไปหัวโค้งรถมาไป ไปงั้นไป ก็ขอเจริญพรเท่านี้ก่อนนะ วันที่ 4 ตุลา ก็อีกไม่กี่วันเลยนะวันกฐินวัดพระพุทธแสงธรรมในปี 63 ก็มีผู้จองรองประธานก็คนละแสน ก็มีผู้จองกันแล้วนะ ก็ขอเชิญนะวันที่ 4 ตุลา อีก 3 วัน 4 วันนี่เองนะ เจริญพรนะ